2 กิกะไบต์เดี๋ยว
วันนี้ผม Pisit นะครับ มาเจอกับคุณอดุลนะครับพี่อดุล
อ่า
<laughs> มาทำ
สัญญา
สัญญา ซื้อขายที่ดินกันนัดกันวันที่
อ่า
15 กุมภานี้ที่กรมที่ดินที่อันนี้เขตอะไรชะอำปะ
ใช่ ชะอำ
เขตที่ดินที่ชะอำนะครับ
ใช่
เข้ม
หนูเชิญเลยตามสบายเลยลูก มาลุงแกะไอ้นี่คุกกี้ให้แกะออกเปล่า
อันนี้มี
แกะออกแล้วเหรอรอบๆซีนมันอ่ะ
เขาทำแท้งน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ
ออกแล้วใช่ไหม
วิวสวยๆแถวนี้นะครับ อันนี้สำนักงาน
วันนี้ลมไม่มี พายุจะเข้านะที่ลมอั้นเนี่ยไม่ได้อะไรนะ พายุเข้าวันที่ 10พรุ่งนี้ ผมก็เลยเร่งส่งจริงไม่งั้นถ้าพายุเข้านี่
พามาดูที่หน่อย
งานชะลอ แล้วตรงนั้นก็ไม่มี
มาซื้อที่ดินกับคุณอดุลบรมสุข ที่สำนักงาน นี่ก็มีแทงน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้รถคุณอดุล 8 กพ 1366 ข้างหลังนั้นรถคุณ Pisit เองนะครับ 8 กพ 5713
เยอะตั้งแยะเนาะเขาก็เก่ง
นี่
รู้เรื่องหมดนะทำอะไรในคอมแต่เพียงแต่ว่าไม่ทำเอง
นี่คือที่ของเรานะครับ อยู่ตรงแปลงนี้
ครับ
ครับนี่คือป้ายนะครับ นี่คือป้ายและนี่คือทางเข้านะครับ
ครับ
ท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นี่คือที่ของเราอยู่แปลงนี้
ครับครับครับ
และนี่คือ
เมื่อกี้แม่ยืนอยู่
บริเวณใกล้เคียงนี่คือถนนทางเข้าไปจะเห็นภูเขา และลงไปอีกหน่อยก็เจอทะเลนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ทางเข้าบ้านสวนของใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้
มีแยกซ้ายแยกขวาอ้าวมีบึงน้ำอยู่ตรงนี้เรามีน้ำใช้แล้วครับท่านผู้ชม เราจะมาอาบน้ำกันที่นี่ ครับอันนี้ก็มีทาง เข้า ไร่อ้อยนะครับเอ๊ะไร่อ้อยหรือไร่สับปะรดประมาณนี้ เราตรงนี้เรามีน้ำใช้แล้วมีบึงน้ำอยู่ด้วย ใกล้ๆกันมีบ้านคนหนึ่งหลัง